สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์อย่างไรให้คนจดจำ mcwonderda จะเล่าให้ฟังนะคะ เชื่อไหมคะว่าคำถามนี้เนี่ยดูแล้วมันเหมือนจะง่ายนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ยากนะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ หรือว่าก็เล่นโซเชียลมีเดียมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าตัวตนที่แท้จริงที่เราควรจะสร้าง personal branding บนโลกออนไลน์เนี่ยคืออะไร หรือแม้กระทั่งตัวดาเองก็เคยตั้งคำถามตรงเนี้ยกับตัวเองวนอยู่นานอยู่เช่นเดียวกัน แต่ในวันที่ดาทะลุกับตัวเองได้ ดาก็สำเร็จค่ะ ดาเลยจะเผยเทคนิคให้ฟังนะคะ สิ่งง่ายๆล่ะค่ะ คุณลองโพสต์ลงไปในโซเชียลมีเดียที่คุณเล่นนะคะ และตั้งคำถามกับคนรอบตัวคุณค่ะว่า สามสิ่งที่คนจะนึกถึงคุณเมื่อพูดชื่อคุณขึ้นมาเนี่ยคืออะไร ซึ่งดาก็เคยตั้งคำถามนี้กับตัวเองไปในโซเชียลมีเดียส่วนตัวเมื่อหลายปีก่อนค่ะ และทุกคนก็ตอบกลับมาถึงดาเนี่ยเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า หนึ่ง นึกถึงเรื่องของการพูด สอง ความฮา สาม เรื่องของการพัฒนาตัวเองพลังบวกต่างๆ นี่แหละค่ะทำให้ดานึกคอนเทนต์ออกว่าดาจะทำคอนเทนต์อะไรต่อ ทุกคนคะ คุณก็ลองไปถามคนรอบตัวคุณดูค่ะ พอนึกถึงตัวตนของตัวเองชัดเจนแล้ว คอนเทนต์สามารถจับได้รอบตัวเลยค่ะ แล้วคุณก็จะสามารถสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ได้สำเร็จ คุณก็ยังนึกไม่ออกแล้วก็ตั้งคำถามนี้วนอยู่กับตัวเองอยู่ดียังไม่ได้ความชัดเจนนะคะ ว่าคุณอยากจะทำคอนเทนต์อะไร วันที่ แปด พฤษภาค่ะ ดามีคอร์สสร้าง personal branding บนโลกออนไลน์ โดยเฉพาะ TikTok ค่ะทำอย่างไรให้สุดปังภายใน หนึ่ง เดือน การันตีจากผลลัพธ์นะคะ ที่ดาสามารถสร้างแสน follow ได้ภายใน สาม วัน ดาจะเผยเคล็ดลับทุกเทคนิคทุกอย่างในคอร์สนี้เลย จากปกตินะคะ ดาคิดคอร์สนี้เนี่ย ห้าพัน กว่าบาทนะ แต่ฉลองรุ่นแรกนะคะ ที่ดาสอนแบบ Open นะคะ ปกติจะสอนเฉพาะเป็น private course เฉพาะในองค์กรเท่านั้น แต่คอร์สนี้ดาจะสอนแบบ ทุกคนสามารถมาลงทะเบียนเรียนได้นะคะ วันที่ แปด พฤษภาคม สี่ ชั่วโมงสอนสดใน Zoom นะคะ ราคาฉลองรุ่นแรกเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ใครสนใจคอมเมนต์สนใจในโพสต์นี้ หรือทักไปที่แฟนเพจ Facebook mcwonderda ได้เลยนะคะ เดี๋ยวดามาเชียงใหม่ สาม วันนะ เดี๋ยวดาจะรีวิวสถานที่สวยๆ เหมือนทุกคนได้มาเที่ยวเชียงใหม่ด้วยกันเลยนะคะ เจอกับ mcwonderda ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ